เขาบอกว่าอย่างนี้กันก็คือหนุ่มโดมปกรณ์ลัมมากนะฮะกับเรื่องรถหรูที่หนุ่มโดมเนี่ยหลงไหล
โอ้
อ่านะฮะเขาบอกว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็เอาปลายปีก่อนถอยปอร์เช่
เห็นเห็นเห็นในอินสตาแกรม
อืมพอชพอช อ่านะฮะพอต้นปีที่ผ่านมาขอเปลี่ยนภาพรถต้นปีหน่อยสิครับเป็นรถ Lamborghini
เออเห็น Lamborghini แต่นึกว่านี่เห็นคันนี้โอ้โห
นี่ไงโอ้โห
สวยเนอะ
อยากจะมีโอกาสไปนั่งสักหนึ่งทีแตะสักหนึ่งครั้ง
จับพวงมาลัยไหมหรือนั่งข้างคนขับ
โอ้ ใครก็ได้ขอรถคันเนี้ย ไม่มีใครมีโอกาสได้นั่ง
โอ้
นะฮะและที่สำคัญนะครับล่าสุดเลยนะครับเพิ่งจะซื้อให้กับคุณแม่ขับน่ารักมากเลยนะนั่นก็คือรถ
อืม
Range Rover Evoque
โอ
โอ้โหสวย้มากเลยนี่มาแล้วนี่สวยเนาะเท่นะจะดีดนิ้วทำไม
นี่ อืม
<laughs> จะดีดนิ้วทำไมอ๋อเรียกว่าดูสิโอ้โหแต่ละมุมนะฮะ
แบบเรียกภาพ เนาะ
นั่นก็คือ ให้กับคุณแม่แล้วมีข่าวแว่วมาด้วยนะครับว่ากำลังจะซื้อเรือยอชขับอีกด้วยขอภาพเรือยอชหน่อย
เรือยอชต์ยังไม่ได้ซื้อ
<laughs> จะซื้อแล้วจะมาไม่น่าดีดไม่มีไม่มาสักที
โอ้ย ดีดไปก็ เรือไม่มา
นะฮะนั่นแหละเดี๋ยวถ้ามีเขาว่าเขาจะซื้อเรือยอชครับ
จริงหรือเปล่าเขา จะซื้อเรือ โอ้ยการมีเรือนี่มันไม่ได้เหมือนกับมีรถรถนี่จอดเอาไว้เรายังมีแค่โรงรถนะ
ใช่ครับ
เรือนี่ต้องมีค่าจอดมีค่าระวังโอ้ย
โอ้ คือต้องต้อง
แพงต้องคือต้องลำบากอ่ะอืม
ต้องใจรักอ่ะเออต้องใจรักนะฮะแล้วก็มีสตุ้งสตัง
นั่นน่ะสิ
ในหนึ่งประมาณอ่ะนะ
ก็ต้องบอกว่านะคะอย่างเงี้ยหนุ่มๆสาวๆนะคะเห็นแล้วก็ต้องอยากมีอย่างพี่โดมเขาบ้างหล่อแล้วก็ยังเป็นซุปเปอร์แบบซุปเปอร์หล่อแล้วรถก็ซุปเปอร์คาร์
อ่าซุปเปอร์ทุกอย่างเลยแล้วก็ที่สำคัญซุปเปอร์ตีนไก่ด้วยเขาเรียกซุปเปอร์
ใครๆก็อยากมีเนาะ
<laughs> ซุปเปอร์อะไรนะ
ซุปเปอร์ถูกถูกถูกแต่ว่าเรายังไม่มีไม่มีทุนทรัพย์เราก็ดูดซุปเปอร์ตีนไก่กันไปก่อน
ซุปเปอร์ตีนไก่ตรงนั้นใช่ไหม นะฮะเออ อ่าฮะใช่ครับอ่ะแล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะมีภาพลงอินสตาแกรมของกัจจังด้วยนะครับก็คือหนุ่มโดมเนี่ยถ่ายคู่กับโรลส์รอยอีกคันนึง
จริงเหรอ
ยังไม่จบเรื่องรถมานี่ไงและคันนี้เนี่ยนะฮะกัจจังชี้แจงว่าไม่ใช่ของพี่โดมนี่ไงคันนี้ไม่ใช่ของพี่โดมแค่อยากจะถ่ายรูปด้วยเท่านั้นอ๋อแล้วไป
อ๋อ
นะฮะนึกว่าพี่โดมเขาเพิ่งจะซื้อไงนะครับ
แต่ไม่แน่อนาคตเขาอาจจะเป็นเจ้าของก็ได้นะถ้าเขาเกิดเขาไล่ระดับมาแต่ปอร์เช่ลัมโบกินี่อีโวค
ใช่สวยมากเลยนะ ก็ต้องมา
เอ๊ะ มาโรลส์รอยแล้วต่อไปเอ้ยนี่มีมีเรือยอชต์มีโรลส์รอย
เออ แจ๊สก่อนไหมแจ๊สก่อนไหม
แจ๊สฮอนด้าเหรอย้อนกลับไปใหม่เลยนะ
<laughs> ย้อนกลับมาใหม่ได้ไหม้วงจรแปลกๆนะ
โอ เออไม่แน่นะเผื่อเขาขับไปปากซอยแล้วเล่นๆขำๆ
เออ <laughs> นะฮะ
โอ้ย
อ่ะก็คอยติดตามแล้วกันว่าจะเป็นแบบของเขา
<laughs> นะ
ในอนาคตหรือเปล่านะ
นะคะ